สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ล่าสุดนะครับ หลังจากผ่านมาได้ประมาณ สาม ปีนะครับ ผมก็ตัดสินใจนะครับ เปิดระบบสมาชิกนะครับแล้วนะครับผม ซึ่งนะครับก็มีสมาชิกนะครับให้เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลได้เลือกนะครับสมัครกันนะครับ เพื่อสนับสนุน Channel อีกทางหนึ่งนะครับ สาม ระดับด้วยกันนะครับ ก็มีระดับเชียร์ลิเวอร์พูลทั้งใจนะครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ระดับที่สองนะครับก็เชียร์ลิเวอร์พูลทั้งชีวิตนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน และระดับที่สามนะครับก็คือกลุ่มนะครับ เชียร์ลิเวอร์พูลตลอดกาลนะครับ หนึ่ง สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าไม่ติดขัดเรื่องเงินนะครับ ก็สามารถช่วยเหลือ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลด้วยการสมัครสมาชิกนะครับ ช่องกันได้นะครับ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผมขอบคุณครับ มาเริ่มประเด็นแรกในคลิปวันนี้กันต่อนะครับ ที่โปรแกรมการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลนะครับ ในที่สุดนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ในที่สุดพวกเราชาวลิเวอร์พูลในประเทศไทยนะครับ ก็จะได้ชมทีมลิเวอร์พูลลงแข่งกันอีกครั้งสักทีนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ทีมลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งในช่วงวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเวลา สองทุ่มนะครับ ลิเวอร์พูลก็จะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทีมไบรตันนะครับ ของโรเบโต เดแซบี้นะครับ อีกหนึ่งผู้จัดการทีมนะครับ ที่มีข่าวนะครับว่าทางลิเวอร์พูลกำลังจับตามองและเล็งเอาไว้ว่าจะให้มาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วันอาทิตย์นี้เวลา สองทุ่มลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมไบรตันนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ มาฟังบทสัมภาษณ์ของเฟอร์นันโด ตอร์เรสกันนะครับ หลังจบเกมการกุศลที่ทีมตำนานลิเวอร์พูลชนะทีมตำนานอาแจ็กไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสองนะครับ ทางตอร์เรสก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมไว้ว่าเกมการกุศลที่เพิ่งจบลงไปนั้นถือเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีเลยนะครับ ที่เขากลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้ง ตั้งแต่เลิกเล่นฟุตบอลไปนะครับ สภาพร่างกายของเขา จึงไม่ค่อยฟิตสักเท่าไหร่นะครับ เขาจึงให้สัญญาว่าเขาจะพยายามฝึกซ้อมทุกวันนะครับ เพื่อให้ได้กลับมาลงเล่นเกมการกุศลให้กับทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งในฤดูกาลหน้านะครับ และหวังว่าตัวเขานั้นจะโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ การได้ลงเล่นในสนามแอนฟิลด์และทำประตูต่อหน้าเดอะคล็อปได้ ถือเป็นเรื่องที่พิเศษนะครับ เขาดีใจที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือมูลนิธิลิเวอร์พูลนะครับ เขาและเพื่อนๆจึงมีความสุขมากๆนะครับ ที่ได้ลงเล่นเกมการกุศลที่เกิดขึ้น สำหรับเขาแล้วนะครับ ผลการแข่งขันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญเลยนะครับ เขาแค่อยากช่วยเหลือมูลนิธิลิเวอร์พูลก็เท่านั้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ การมาเล่นเกมการกุศลให้กับทีมลิเวอร์พูลนั้น ไม่ใช่เรื่องที่เขานะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เพราะเขานั้นเป็นโค้ชทีมฟุตบอลอยู่ จึงไม่ค่อยมีเวลามากนักนะครับ ดังนั้นนะครับเขาจึงตั้งตารอกับการลงเล่นเกมการกุศลนัดที่ผ่านมาเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตอร์เรสยังมองว่าเกมการกุศลที่ผ่านมานะครับ ยังเป็นวันที่พิเศษมากของสเวนโกรัน อีริกสันอีกด้วย สเวนนะครับได้สัมผัสถึงความพิเศษของสโมสรลิเวอร์พูลแล้ว เกมการกุศลที่เพิ่งผ่านไปจึงเป็นวันที่สวยงามสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูล นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมการกุศลของตอร์เรสนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ มาฟังบทสัมภาษณ์ของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่กันนะครับ ล่าสุดนะครับทางฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางอาโบลาสื่อโปรตุเกสไว้หลายเรื่องเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ คาร์วัลโญ่เปิดเผยว่าเขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ ตอนที่อยู่ลิเวอร์พูล นักเตะลิเวอร์พูลอยู่ในอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เขาตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ เพื่อไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะครับ เขาจึงต้องการลงแข่งอยู่เสมอ กลุ่มนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ เป็นกลุ่มนักเตะที่แข็งแกร่งทั้งในและนอกสนาม เขาจึงรู้สึกขอบคุณที่เพื่อนร่วมทีมและเยอร์เกนคล็อปป์ให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดีนะครับ เรื่องที่สองนะครับ คาร์วัลโญ่ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของเขาและคล็อปป์นั้นเป็นไปด้วยดีนะครับ คล็อปป์ช่วยเขาได้ แต่ฤดูกาลก่อนที่เขาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้นเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากทั้งในและนอกสนาม คล็อปป์เลยต้องหันไปมอบความไว้วางใจให้กับนักเตะคนอื่นที่คล็อปป์เชื่อมั่นมากที่สุดแทนที่จะเป็นเขานะครับ คาร์วัลโญ่เข้าใจเหตุผลนี้ของคล็อปป์เป็นอย่างดี เขาแค่นักเตะที่เพิ่งมาใหม่ คล็อปป์จึงไม่ค่อยมั่นใจในตัวเขามากนัก แต่เขายืนยันว่าคล็อปป์ช่วยเหลือเขาตลอด และยังชี้ให้เห็นว่าเรื่องไหนที่เขาควรทำ เรื่องไหนที่เขาไม่ควรทำนะครับ เพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นนักเตะที่ดีขึ้น เรื่องที่สามนะครับ คาร์วัลโญ่ยอมรับอีกว่ามีหลายเกมเลยในฤดูกาลก่อนนะครับที่เขาลงสนามให้กับทีมลิเวอร์พูลด้วยความไม่มั่นใจนะครับหลังคล็อปยังไม่เชื่อมั่นในความสามารถของเขาการขาดความมั่นใจนี้เองนะครับบางทีอาจเกิดขึ้นเพราะวิธีการเล่นของเขาไม่เหมาะสมกับแท็กติกหรือไม่ก็เป็นเพราะว่าเขามีโอกาสลงสนามน้อยเกินไปนะครับฤดูกาลก่อนที่ลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่คล็อปเลือกที่จะเดิมพันกับนักเตะลิเวอร์พูลที่มีประสบการณ์มากกว่าที่จะเดิมพันกับนักเตะหน้าใหม่อย่างเขานะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคาร์วัลโญ่นะครับที่ออกมาพูดแบบตรงๆเลยนะครับว่าความมั่นใจของเขาในฤดูกาลก่อนนั้นนะครับมีผลกระทบนะครับจริงๆนะครับจากความ จากการไม่ได้รับความเชื่อมั่นที่มากพอจากเยอร์เกนคล็อปนะครับแต่คาร์วัลโญ่ก็เข้าใจสถานการณ์ในตอนนั้นนะครับว่าคล็อปจำเป็นต้องเลือกผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะครับมากกว่าเลือกผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเขาในช่วงเวลานั้นนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของเดิร์กเคากันนะครับเดิร์กเคานะครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่เดินทางมาเล่นเกมการกุศลนัดล่าสุดให้กับทีมตำนานลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนนะครับก็ได้ออกมาแนะนำว่าลิเวอร์พูลควรแต่งตั้งสตีเวนเจอร์ราร์ดเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปนะครับโดยทางเดิร์กเคานะครับได้พูดถึงประเด็นนี้ไว้ว่าสำหรับเขาแล้วนะครับมันคงเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากนะครับหากอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างชาบีอลองโซหรือสตีเวนเจอร์ราร์ดได้กลายเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในอนาคตนะครับเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆนะครับเขาเชื่อว่าอลองโซและเจอร์ราร์ดจะทำหน้าที่ได้ดีแน่นอนหากได้เป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปนะครับเขานะครับเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้เป็นอย่างดีครับว่าตอนนี้เจอร์ราร์ดนั้นไม่ใช่ตัวเต็งนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปในเวลานี้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วเขามองว่าเจอร์ราร์ดเป็นผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์นะครับหลังเคยคุมทีมเรนเจอร์และทีมแอสตันวิลล่ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาจึงมองว่าเจอร์ราร์ดก็เหมาะสมกับการเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปเช่นกันนะครับเพราะเจอร์ราร์ดเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่ยังคงทำงานในวงการฟุตบอลนะครับและยังมีประสบการณ์มาแล้วอีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเดิร์กเคานะครับที่มองว่าเจอร์ราร์ดนะครับก็เหมาะสมเช่นกันที่จะเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมก็อยากให้เจอร์ราร์ดเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในสักวันหนึ่งในอนาคตจริงๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับดูทรงแล้วนะครับ ชาบีอลองโซนะครับน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดนะครับที่จะให้เขามาสานงานต่อจากเยอร์เกนคล็อปนะครับแม้ลึกๆในใจแล้วผมอยากจะอยากให้เจอร์ราร์ดมาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในอนาคตก็ตามนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางจอห์นครอสนะครับจอห์นครอสนะครับหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของเดอะมิเรอร์ซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter หรือ X มากกว่า สามแสนห้าหมื่น คนนะครับก็ได้ออกมาเขียนบทความนะครับวิเคราะห์ไว้ว่าทีมลิเวอร์พูลและทีมอาร์เซนอลนะครับกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันนะครับต้องสู้กันสุดใจในช่วงลุ้นแชมป์ช่วงนี้นะครับเพราะทั้งสองทีมมีโปรแกรมการแข่งขันในเดือนเมษายนที่แน่นเอียดและกระชั้นชิดมากกว่าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังมีการปรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับโดยทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับต้องลงแข่งถึง สี่ เกมนะครับในช่วงเวลาที่ทีมสเปอร์ได้พัก สิบห้า วันก่อนทั้งสองทีมจะแข่งลอนดอนดาร์บี้แมตช์กันในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับก็จะต้องลงแข่งกับทีมเอเวอร์ตันในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยนะครับก่อนแข่งกับทีมเวสต์แฮมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือตรงกับอังกฤษก็คือเวลาเที่ยงครึ่งอีกแล้วนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนอีกครั้งนะครับทั้งที่ลิเวอร์พูลมีเวลาพักประมาณแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับตรงกันข้ามเลยนะครับกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ครับที่โปรแกรมการแข่งขันของพวกเขากับสเปอร์ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนถูกเลื่อนออกไปนะครับเพื่อให้ซิตี้ได้ลงเล่นกับเชลซีในรายการ เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศนะครับแทนที่พรีเมียร์ลีกนะครับจะจับซิตี้มาแข่งกับสเปอร์นัดตกค้างกันช่วงกลางสัปดาห์นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าพรีเมียร์ลีกกลับจับทีมซิตี้ลงแข่งกับไบรตันในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเวลาตีสองแทนนะครับจอห์นครอสผู้เขียนบทความนี้นะครับจงจึงนะครับวิเคราะห์โปรแกรมการแข่งขันช่วงเดือนหน้าว่าทีมซิตี้ได้เปรียบทีมลิเวอร์พูลและทีมอาร์เซนอลมากนะครับซึ่งอาจมีผลต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงท้ายฤดูกาลนี้นะครับนี่ก็เป็นนะครับการวิเคราะห์จากทางจอห์นครอสหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของเดอะมิเรอร์นะครับที่วิเคราะห์ออกมาเลยว่าทีมลิเวอร์พูลและทีมอาร์เซนอลนะครับเสียเปรียบทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงลุ้นแชมป์ในช่วงนะครับเดือนหน้านะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึงการคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ